ก็จะมีทั้งในมาตรฐานของยุโรปอเมริกานะคะรวมทั้งออสเตรเลียในปัจจุบันนะคะส่วนในเอเชียเนี่ยเนื่องจากว่าเรา มีการพัฒนาเรื่องของคาร์ซีทมาหลังจากนั้นนะคะก็มีประเทศจีนนะคะก็มีมาตรฐานของตัวเอง ญี่ปุ่นเกาหลีนะคะเพราะว่าแต่ละประเทศเนี่ยก็จะต้องมีการกำหนดของตัวเองซึ่งในปัจจุบันประเทศไทยของเราก็พยายามที่กำลังที่จะกำหนดมาตรฐานอยู่นะคะโดยอาจจะมี guideline จากของยุโรปเป็นหลักนะคะอย่างไรก็ตามเนี่ยเนื่องจากในปัจจุบันเรายังไม่ได้มีมาตรฐานออกมาเด่นชัด ประเทศไทยของเราก็เลยมีทุกๆมาตรฐานมารวมกันนะคะซึ่งถ้ามองในมุมของการที่เรายังไม่ได้มีการผลิตคาร์ซีทเนี่ย อย่างเช่นในประเทศสิงคโปร์อย่างเงี้ยนะคะเขา อนุญาตให้ทุกมาตรฐานที่ผ่านอย่างของทั้งยุโรปและในอเมริกาเนี่ยมาจำหน่ายได้นะคะซึ่งตรงนี้ก็อาจจะเป็นแนวทางหนึ่งที่ที่เราน่าจะพิจารณาอย่างไรก็ตามเนี่ยสิ่งที่อยากจะฝากไว้อะค่ะคือการหลักๆอันแรกเลยอยากให้ตระหนักถึงความสำคัญของการใช้คาร์ซีทก่อนนะคะคือความสำคัญคือหนึ่ง why car seat ทำไมเราต้องใช้เมื่อเราทราบตรงนี้แล้วเนี่ยขั้นต่อไปก็คือว่าเราต้องเลือกอย่างถูกต้องนะคะอย่างที่ท่านอาจารย์แล้วก็ท่านวิทยากรทั้งหลายได้กล่าวไปก็คือว่าต้องเหมาะกับเด็กนะคะแล้วก็เหมาะกับรถยนต์ที่เรามีติดตั้งนะคะเช่นถ้าเรามีระบบ ISOFIX ให้เป็นทางเลือกเพิ่มเราก็สามารถเลือกรุ่นเพิ่มเติมได้แต่ถ้าเราไม่มีก็ไม่เป็นไรก็ใช้ belt ได้นะคะอย่างที่เรียนไปก็คือว่าการติดตั้ง belt อย่างถูกต้อง ก็ปลอดภัยดีกว่ายังไงก็ดีกว่าไม่ใช้แน่นอน